เริ่มต้นสนามข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ เอาใจ เอฟ ซี ของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นะคะ เพราะว่าเห็นส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาแทบทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยหนุ่มอ๋อมนะคะไปกับกองละครรักเร่ไปถ่ายทำกันที่ออสเตรีย แต่ว่าไม่เหงาเลยนะ เพราะว่าแฟนคลับมาให้กำลังใจกันเพียบ ดูสิคะ โอ้โห ขวัญใจแฟนละครตัวจริงเลยสำหรับหนุ่มอ๋อมเนี่ยไปถ่ายทำละครเรื่องรักเร่ที่ออสเตรียนะคะ มีแฟนคลับทั้งชาวไทยที่อยู่ที่ออสเตรียแล้วก็เยอรมันเนี่ยเดินทางมาให้กำลังใจ ถ่ายรูปกันแบบแนบแน่นใกล้ชิดแฟนคลับตัวเล็กตัวน้อย ก็บอกว่าหนุ่มอ๋อมบอกว่าหลงรักซะแล้วล่ะ
กลับบ้านแล้วเอาละครับ ตอนนี้นะครับก็เราอยู่กับกลุ่มคนไทยที่เวียนนาครับผม ต้องให้แนะนำตัวกันบ้าง
มาจากเบอร์ลินค่ะเยอรมนีเพิ่งบินมาถึงเมื่อกี้เองค่ะ
เพิ่งบินมาถึงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไฟเพิ่งลงค่ะ
เช็คอินที่โรงแรมแล้วก็มาเลย
นี่มาจากที่เบอร์ลินทุกคนเลยเหรอ
อันนี้ โอ เอ็ม ซี
โอ เอ็ม ซี แล้วเนี่ยนะครับ
น้องสเวีย
ชื่อสวี
นั่งกับพี่อ๋อม
นี่ดีนะยังเรียกพี่ได้อยู่
ได้ดูละครของอ๋อมชอบเรื่องอะไรกันคะ
วายุ
ใช่แล้ว
วายุ
ชอบวายุที่สุด
คุณหลวง
พระจันทร์ลายพยัคฆ์ทวีภพนัทวีภพใช่ไหมครับ
ใช่ นางติดดังสวรรค์สาบมากค่ะ
ขอบคุณมาก
ดูทุกเรื่องดูทุกเรื่อง
ที่สำคัญนะครับอย่าลืมดูรักเร่อ่าเรื่องนี้ถ่ายที่นี่เลย
เราเป็นแฟนคลับกับคุณอ๋อมทุกเรื่องอะนะคะ แล้วก็ตามติดทุกเรื่อง
ดีใจครับดีใจที่มีแฟนๆติดตามผลงานไกลถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกมากๆเลยพี่ๆบอกว่าได้ดูละครหลายๆเรื่องของผมนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่ก็ยังสามารถติดตามผลงานได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะติดตามผลงานของผมตลอดไปครับผม
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้น่ารักมากเลยนะคะ คุณสจีกระซิบมาเหมือนกัน ถ้าเกิดไม่ติดงานลงสนามข่าวนะคะ บินไปนู่นแล้วเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคะคุณสจี
เมื่อกี้โทรคุยกันแล้ว บอกให้น้องอ๋อมอะระวังสุขภาพด้วย เพราะช่วงนี้ที่นู่นอากาศร้อนขึ้นความร้อนสูงมาก
คุณสจีเรียกคุณอ๋อมว่าน้องคุณคุณอ๋อมเรียกคุณสจีว่าอะไรฮะ
พี่ พี่สุดที่รัก
ไม่ใช่เจ๊ใช่ไหมคะ
ไม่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 ใช่เจ๊น่ะมันคุณ
อ๋อ